สัญญากู้ที่ไม่ได้กำหนดระยะเวลานะครับจำเป็นจะต้องบอกกล่าวทวงถามก่อนไหมนะครับก่อนที่จะดำเนินการฟ้องร้องคดีได้นะครับอันนี้ก็มีคนสอบถามเข้ามาเหมือนกันนะครับว่าเอ๊ะเวลาให้กู้ยืมแล้วเนี่ยแม้ว่าจะทำสัญญากู้เอาไว้ก็ตามนะครับแต่ไม่ได้กำหนดระยะเวลาที่จะคืนเงินนะครับปกติแล้วเนี่ยนะฮะสัญญากู้ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับเวลาทำกันเนี่ยก็จะกำหนดวันเวลาใช่ไหมครับวันที่ทำสัญญานะรวมถึงวันเวลาที่จะ กำหนดชำระนะครับแล้วก็จะชำระคืนเป็นงวดหรือไม่นะครับถ้ากำหนดชำระคืนเป็นงวดแต่ละเดือนชำระเท่าไหร่ก็ต้องเขียนกันไปนะครับแล้วจะครบกำหนดระยะเวลาเช่นให้กำหนดระยะเวลา1ปี2ปี3ปีก็ว่ากันไปนะฮะ หรือถ้าใครที่นะสนิทกันมากๆนะครับบางทีเนี่ยอาจจะไม่ได้กำหนดระยะเวลานะ ตกลงกันเอาไว้ปากเปล่านะแต่ว่าก็มีสัญญาแหละแต่ว่าไม่ได้ลง deadline เอาไว้นะฮะว่าให้คืนอะไรยังไงวันไหนนะหรือตกลงกันไว้แต่ตกลงกันไว้ข้างนอกนะครับอย่างนี้เนี่ยนะฮะ ถือว่าเป็นสัญญาที่ไม่มีกำหนดระยะเวลานะครับเพราะว่ายึดถือสัญญากันเป็นหลักนะครับ แค่ลงลายมือชื่อลูกหนี้เนี่ยใช้ฟ้องได้แล้วแต่ทีนี้ก็มีปัญหาว่าจำเป็นจะต้อง ส่งโนติสหรือหนังสือบอกกล่าวทวงถามหรือไม่นะครับ เคยมีคำพิพากษาของศาลฎีกานะครับลงเรื่องนี้เอาไว้นะครับว่าไม่จำเป็นจะต้องส่งหนังสือบอกกล่าวทวงถามนะไอ้เรื่องคำฟ้องเนี่ยนะครับ เวลาเราฟ้องเนี่ยฟ้องได้เลยครับ แค่บอกปากเปล่านะว่าให้จ่ายนะครับแล้วก็ไม่จ่ายก็ดำเนินการฟ้องตามขั้นตอนของกฎหมายได้เลยนะครับแต่ว่าปกติแล้วเนี่ยเวลาว่าจ้างให้กับทางทนายความไปยื่นฟ้องคดีเนี่ยนะครับทนายก็จะส่งโนติสให้อยู่แล้วครับเอาเขาเรียกว่าเหลือดีกว่าขาดนะเก็บพยานหลักฐานเอาไว้เหลือดีกว่าขาดนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่ต้องกังวลครับยังไงทนายก็ส่งโนติสไปก่อนอยู่แล้วนะครับหรือถ้าใครที่ยังไม่อยากจะฟ้องนะเป็นสัญญาที่ไม่มีกำหนดระยะเวลาแต่ยังไม่อยากจะฟ้องนะครับก็สามารถ ให้ทนายนะครับ ส่งหนังสือบอกกล่าวทวงถามหรือโนติสไปก่อนก็ได้นะครับเพราะว่าหลายหลายเคสนะครับ ลูกหนี้ก็ติดต่อขอ ชำระเงินคืนนะครับก่อนที่จะดำเนินการฟ้องหรือบางทีไม่ต้องดำเนินการฟ้องก็คืนเงินกันครบก็มีเหมือนกันนะครับแล้วค่าส่งโนติสเนี่ยนะครับถูกกว่าการดำเนินการฟ้องเนี่ยประมาณ10เท่านะครับอันนี้ทางเจ้าหนี้ก็ต้องตัดสินใจกันเอานะว่าจะเอาเบาๆก่อนส่งหนังสือบอกกล่าวทวงถามหรือจะดำเนินการให้ทนายยื่นฟ้องคดีต่อศาลเลยนะครับถ้าใครที่มีปัญหาเรื่อง เกี่ยวกับการกู้ยืมเงินนะครับก็ติดต่อสอบถามทางทนายเจเข้ามาได้นะครับถ้าใครที่เห็นว่าคลิปของทางทนายเจมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดทุกสาระดีๆครับสวัสดีครับ